สวัสดีครับพบกันได้เลยนะครับสำหรับ Workshop EP 2 นะครับวันนี้จะมานะครับออกแบบนะครับมาแนะนำวิธีการออกแบบง่ายๆในเสื้อนะครับเทศกาลนะครับปีใหม่ไทยหรือสงกรานต์นั่นเองนะครับ ก็ มาแนะนำวิธีการแบบหาไฟล์มาตัดแปะนะครับสกรีนเสื้อใส่กันเท่ๆในวันสงกรานต์นั่นเองนะครับ ก็ ในคลิปนี้ก็จะไม่ได้แนะนำการออกแบบนะครับแต่ว่าเราอาจจะไปหาแบบอะไรก็ได้มาตัดแปะเอานะครับ ก็จะทำเป็น ไม่ต้องใช้ความรู้เยอะนั่นเองนะครับ อันดับแรกเลยแล้วก็ จะใช้เว็บในส่วนของตัว Freepik นะครับ ที่เป็นเว็บแจกตัวงานกราฟิก หรืองานรูปต่างๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเวลาค้นเนี่ยเราก็พิมพ์ที่ Google นะครับ Freepik แล้วกดเข้าไปนะครับ เราต้องการหาอะไรเราก็พิมพ์เข้าไปนะครับวันนี้ผมจะหาในส่วนของเทศกาลสงกรานต์นะครับ ผมก็พิมพ์ที่ Google แปลภาษานะครับ ถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ Google ไอ้ Freepik นะครับเนี่ยเราก็เลือกนะครับรูปแบบถ้าเราไม่ต้องการออกแบบอะไรเลยเราก็เลือกไปแล้วเราก็ สกรีนได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการแบบตัดแปะแต่งนิดหน่อยให้เป็นแบบของเราเองอะไรประมาณนี้นะครับเราก็อาจจะต้อง เอาไปตัดพื้นหลังหน่อยนะครับ ส่วนมากแล้วไฟล์มันก็จะมีแจกอยู่2อย่างก็คือเป็นรูปภาพกับเป็นตัว AI นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองดูสักอันหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ได้ลองมาก่อนนะครับ ก็มาโหลดแล้วก็ถ่ายกันเลยนะครับให้ดูว่าเพื่อเกิดปัญหาจะได้ช่วยกันลองแก้ไปในคลิปนี้นะครับ ผมจะดูที่มันเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ที่เล็งไว้ก็อันนี้นะครับ ไปเปิดในแท็บใหม่นะครับ คลิกขวาทีหนึ่ง เพื่อจะได้ไม่ต้องกดกลับมาหน้านี้นั่นเองนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษนะครับ ก็คืออย่างเงี้ย เทศกาลสงกรานต์ถ้าเป็นรูปมงกุฎนี้จะต้องเป็นแบบเสียเงินนะครับ เนี่ยแบบถ้ามีมงกุฎนะครับ ถ้าแบบฟรีก็คือยังไม่มีมงกุฎ สมมติผมอยากได้อันนี้นะครับ กับอันนี้นะครับ กดดาวน์โหลดมานะครับ ปึ๊บ แล้วก็เปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แตกไฟล์ คลิกที่งานทีหนึ่งดับเบิลคลิกก็ได้ครับ ดับเบิลคลิกแล้วกด Extract to นะครับ กดโอเค เขาก็จะแตกไฟล์ออกมาเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะมีไฟล์รูปนะครับ กับไฟล์ EPS EPS ก็คือ AI นั่นเองก็เปิดมาที่ Illust อ่ะ ต้องดูว่าเขาออกแบบมาเป็นแบบไหน แบบใช่แบบที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เราก็ไปเอาที่รูปนี้แทน เราเปิดแป๊บนึงครับผมพอดีผมไม่ได้เปิดไว้นะครับ ไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะครับก็จะเข้ามาประมาณนี้นะครับ ถ้ามาประมาณนี้นะครับ เราก็ปกติเราก็จะไม่ได้ใช้นะพื้นหลังอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องดูว่า เขา ออกแบบมาเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้ อันนี้ออกแบบมาเป็นลายเส้นนะครับค่อนข้าง ผมก็ไม่ค่อยเป็นในตัวไอ้นี้ด้วยนะครับ ตัว อีลาสด้วยนะครับ ออกแล้วนะครับเดี๋ยวลองลบพื้นหลังไปก่อน ก็จะไปประมาณนี้แต่ว่ามันมีตัวไล่ gradient ด้วยนะครับ เราลองลบออกไปมันก็จะประมาณนี้ก็ไม่ได้นะครับ อาจจะต้อง ungroup นะครับก็คือเขากรุ๊ปไว้ถ้าเราลบมันจะไปทั้งหมดนะครับ ungroup เอาตัเอาตัวที่เป็นตัว background หรือส่วนที่เราไม่ต้องการออก ungroup ก็คือการรวมกลุ่มไว้นั่นเองนะ ถ้าเราต้องการให้มันไปทั้งยวงก็คือเราต้องกรุ๊ปไว้นะครับแต่ถ้าเราต้องการให้ ไปนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับก็ต้อง ungroup ถ้าแปลเป็นไทยนะครับ นี่ก็คือสำหรับเราไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เราก็แก้เอาแก้ก็ประมาณเนี้ย สมมติได้ประมาณนี้แหละครับ ก็ต้องดูว่าเราจะลบเงาออกไปเปล่า ถ้าไปปริ้น DTF ถ้าไปปริ้นงานซับเนี่ยเราก็อย่างนี้ก็ได้เลย แต่ว่าถ้าเราไปปริ้นงาน DTF งาน DFT อะไรพวกนี้มันจะปริ้นมาด้วยนะครับ จะปริ้นสีขาวมาด้วย ในสี gradient บางๆอย่างเงี้ยไล่โทนอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะ ungroup แล้วไล่เอาออกไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันไหนที่เราไม่ต้องการนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ครอบงานเราไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดกรุ๊ปไปก่อน ของผมจะช้ามากนะครับหรือไฟล์มันใหญ่ ก็จัดให้พอดีหน้านะครับ ปกติจะถนัดในตัวคนนั้นดอมากกว่านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเซฟไปได้เลยนะครับ หรือจัดตัว artboard ใหม่ไอ้พื้นขาวๆเนี่ยครับมันจะได้ไม่ไปกินตัวเนื้อที่ของตัวไอ้ โปรแกรมปริ้นของเรานั่นเองครับก็คือปรับให้มันพอดีกับงาน ปรับได้พอดีกว่านะเวลาเรานั่นมันจะขนาดมันจะได้พอดีนะ ถ้าเป็นตัว งานซับหรืองานอะไรพวกนี้เราก็ปริ้นได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นงาน DTF ถ้าเป็นเครื่องธรรมดาก็เซฟไปเป็น PNG ต้องเป็น Export แล้วก็เลือกเป็นไฟล์ PNG Use Artboard นะครับก็คือปรับให้มันพอดีกับ Artboard นี่นะครับก็จะมีเอาแบบไม่มีพื้นหลังแบบนี้นะครับก็ความละเอียดก็ประมาณ 300 dpi พื้นหลังไม่มีนะครับก็ปรับกดเสร็จ เราก็ไปเอาเข้าโปรแกรมปริ้นนะครับ ถ้าเป็นลิฟตัวเล็กก็จะใช้ตัวลิฟพวกนี้นะครับเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ หรือลากมาเลยก็ได้ เอาลงมาเพื่อจะปริ้นนั่นเอง ก็อย่างเงี้ยแล้วก็ปริ้นเสื้อสงกรานต์กันได้แล้วนะครับก็ดูขนาดที่ตัว layout ของเราอีกทีหนึ่งนะครับว่างานเนี่ยชิ้นงานมันกว้างเท่าไหร่ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับชิ้นงานกว้างเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะก็ได้แล้ว แต่ถ้าเราจะไปใช้กับตัว DTF นะครับแบบ2หัวนะครับที่ใช้พวกบอร์ดคอนโซลบอร์ดอะไรพวกนี้นะครับก็จะต้องไปทำตัว spot สีขาวก่อน การทำในตัว e-Lite ก็อาจจะมีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนิดนึงนะแต่ว่าส่วนมากก็จะประมาณนั้นเราก็ได้มาไฟล์มาเป็นแบบนี้ นะครับถ้า เราจะทำใน DTF ที่เป็น2หัวนะครับเราก็ต้องไปเลือกขนาดก่อน ว่าเราจะทำขนาดเท่าไหร่นะครับอันนี้มัน17เซนถ้าเราไม่ทำอะไรก็กดโอเคได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็กดที่งานทีหนึ่งนะครับแล้วก็ Ctrl แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง ดูว่าเนี่ยทำ selection ไปตรงเนี้ยมันก็จะเป็น พื้นที่ที่เราจะพิมพ์สีขาวนั่นเองนะครับแล้วเราก็กด new spot กด W ตัวใหญ่แล้วก็1เนี่ยถ้ามันเกินอย่างเงี้ยก็ ใช้ไม่ได้นะครับเราต้องตัดออก ปึ๊บแสดงว่ามันมีเงาสีขาวมา อาจจะกดเล็กลบ selection ไปก่อนนะครับ แล้วกดคาถาตรงนี้อีกที ดูว่าตรงไหนที่เราจะไม่เอานะครับมาตรงนี้เราไม่เอา กด delete ไปนะครับ กดเลือกแล้วกด delete ไป ตรงไหนที่เราไม่เอาเราก็ลองเลือกดูครับ เอาคาถากดคาถาเนี่ยมันจะมี เขาเรียกความกลมกลืนตรงนี้ถ้าเรียกเป็นแบบง่ายๆ ก็คือความ เรายิ่งค่ายิ่งเยอะ มันจะยิ่ง เลือกสีที่ใกล้เคียงกันนะครับนี่ปรับไป10ก็คือไม่ให้มันเลือกสีที่ใกล้เคียงกันนะสมมติปรับไป50มันจากคลิกแค่นี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมลงไป มันก็จะกว้างขึ้นเนี่ย มันก็จะกินสีที่ใกล้เคียงไปมากขึ้น เนี่ยเราก็กด delete เพื่อไม่ให้มันเป็นเงา ถ้าเป็นเงาลักษณะนี้มันก็จะ พิมพ์สีขาวไปด้วยนั่นเองนะครับ เนี่ยเราไม่เอาไหนก็ค่อยๆลบเอานะถ้าเราไม่เป็นอะไรเลยนะ หมายถึงว่าไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเยอะนะก็ค่อยๆเอามือลบเอาซูมเอา ก็จะประมาณนี้ครับ ปึ๊บอ้าวอันนี้มันเป็นลบขวดใช่ไหมครับมันคือมันสีมันใกล้เคียงกัน แล้วก็กด back เข้าไปก่อน แล้วเราก็มาปรับตรงนี้ใหม่เหลือสัก 10% ก็พอ เนี่ยครับค่อยๆหรือถ้าจะเอาเนียนๆก็กดตรงนี้แล้วลากเอาก็ได้นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ขยายให้มันใหญ่กว่านี้อีกหน่อยก็ได้เนี่ยแล้วลากอย่างเงี้ย ขอบจะคมมากกว่าใช้ระบบไอ้คาถาตัวอัตโนมัตินะครับเนี่ย มันจะมีหลายตัวนะครับในตัวลบอะตัว Photoshop อะครับ เอาคราวนี้เราก็ ลองดูว่า ผมจะไม่ได้ใช้คีย์ลัดเลยนะครับ ผมกดเอา ก็ไปที่หน้าเดิมใหม่นะแล้วกด Ctrl ค้างไว้นะแล้วก็กดทีหนึ่ง เขาก็จะเลือก selection หรือพื้นที่พิมพ์สีขาวให้เรา นี่ได้เลยนะครับ มีข้างล่างตรงนี้อีกนิดนึง ถ้าเราไม่เอาก็ลบไป แต่ถ้าเราไม่ลบมันจะพิมพ์สีขาวมาด้วยนะครับ ตรงนี้ตรงที่สีอ่อนเนี่ยครับ ส่วนความเข้มของสีแดงที่เราจะดูเนี่ยมันเลือกได้นะครับ เลือกได้ครับ แล้วเราก็เซฟเป็นไฟล์ TIFF ออกไป กดให้เซฟโปรไฟล์ไปด้วยนะครับ สีจะได้ไม่เพี้ยน นะครับแค่นี้เอง นะก็เสร็จแล้วสำหรับ ทำไปพิมพ์ในตัว DTF แบบ2หัวนะครับ ที่ใช้บอร์ดทอนซอนที่ต้องใช้ main top ในการทำตัวสีตัวพิมพ์นั่นเองนะครับ อันนี้ผมลบไปก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เราต้องการ จะแต่งรูปเรานะครับ เอาเด็กมาตัดแปะนะครับ ประมาณนั้น ก็เอารูปอื่นมาใส่เพิ่มอย่างเงี้ยเราก็อาจจะขยายตัว พื้นที่เราไปหน่อยหนึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เรา สมมติผมเดี๋ยวผมไปหาอยากได้เด็ก เอาการ์ตูนมาใส่หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับก็คือ มีเด็กสัตว์น้ำสักหน่อยหนึ่ง ผมได้เด็กอันนี้มาใส่สักอันหนึ่งนะครับแล้วก็โหลดเข้ามา วัตถุดิบมันมีเยอะนะครับอันนี้แต่วันนี้ผมเอาแบบเราอาจจะพิมพ์ Google สิ่งที่เราต้องการก็ได้แต่ว่านี้มัน ผมเน้นในสิ่งที่มันไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เนี่ยเราก็จะได้มารูปมาเป็นประมาณนี้นะครับเราก็ไม่ต้องใช้ AI ก็ได้นะครับเราใช้ตัว Photoshop อันเดียวเลยก็ได้นะครับ มันไม่ต้องมา ungroup ไม่ต้องมาอะไรนะครับใช้แค่ การลบ background ออกไปนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็ อาจจะปรับตัดมันออกไปก่อนให้มันพอดีกับตัว งานเราก่อนนะครับก็ประมาณ ไม่งั้นมันจะเปลี่ยน background ใหญ่ๆนะครับ ผมก็ไม่เก่งนะครับก็เลยใช้แบบบ้านๆนะครับก็จะเป็นการที่เข้าใจง่ายสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับก็คือไม่ต้องใช้คีย์ลัดนั่นเอง แล้วก็กดนี้หน่อยหนึ่ง มันก็จะ ลบพื้นหลังไปแล้วนี้มันจะลบง่ายเพราะว่าสีมันใกล้เคียงสีมันก็เรียกต่างกันชัดเจนครับ แล้วเราก็ดูว่าเราต้องการเอาตรงไหนออกอีกก็คลิกเพิ่มไปนะ ก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราก็ลบ selection ไปก่อน นะครับแล้วเราก็ก๊อปงานนี้ไปนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันยกไปเลยเดี๋ยวยกลงยกไปดูนะครับ กด คลิกค้างนะครับคลิกค้างที่ตัวนี้นะครับแล้วก็ลากไป ไอ้อันใหม่ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ปรับตรงนี้นะครับเป็นสัก10 เซน ไปไหนแล้วแสดงว่าเล็กจัด ไม่เป็นไรนะครับกดดีกลับไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่า กด edit แล้วก็กดที่ตัว นี้ก็ได้นะ มันก็จะมีเส้นขอบขึ้นมาให้นะก็ลดลงมาตรงมุมลดตรงมุมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสัดส่วนของรูปมันจะเสีย ก็จะประมาณนี้ นะก็จะได้เป็นอีกงานหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปคลิกอะไรทีหนึ่งนะครับ กด edit นะครับแล้วเลือกพวกนี้นะครับก็จะมาเป็นเฉพาะรูปของเรานั่นเองนะครับ ขนาด ลองปรับขนาดดูนะครับเนี่ยมันจะมีเวลาเราดึงมุมมันจะมีขนาดเห็นไหมครับ หรือ6 เซน เนี่ย6 เซนเขาจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ เราก็ใส่ขนาดตรงนี้ได้นะครับตรง property ตรงนี้นะครับ เราก็จัดตำแหน่งที่เราต้องการนะครับเพิ่มไป10 2 เซนมันเล็กเล็กไปใหญ่10ก็จะใหญ่ไป ประมาณสัก6นะครับ แล้วเราก็จะเอาถ้าเราอย่างอื่นมาใส่นะครับเอารูปเรามาใส่อะไรเงี้ยเราก็ทำคล้ายๆกันนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็ ทำ export มันถ้าเป็นตัว print กับ DD ธรรมดาเราก็ save ไปเป็น PNG ได้เลย มันมี2 layer อย่างนี้เวลาเรา save as ใน Photoshop มันจะไม่ขึ้นให้ save เป็น PNG เห็นไหมครับมันจะไม่มี เราก็เลือกกดตัวนี้อันหนึ่งแล้วก็กด shift ค้างไว้แล้วกดเลือกตัวล่างอีกอันหนึ่งนะครับเป็น2อันใช่ไหมครับดังนั้นเราก็กด Ctrl E เพื่อรวม layer 2 layer ให้เป็นเหลือ layer เดียวนะปึ๊บแบบนี้นะพอเราเลือกแบบนี้ปุ๊บแล้วกด Save As เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น PNG แล้ว มันจะมีเมนูขึ้นมาเป็น PNG ได้นะก็กด Save ไป เปลี่ยนชื่อไปตามกันเดิมนะ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าเป็น ตัวลิฟธรรมดาไม่แนะนำให้เป็นภาษาไทย ใส่ตัวเลขอะไรก็ได้ที่เราเข้าใจได้นะครับแล้วเราก็ กดเซฟลงไป กดอันนี้ปิดไปก่อนนะครับ ก็เอาเข้ามาในนี้ ถ้าเป็นลิฟต์11เนี่ยมันจะ add เพิ่มมาได้นะแต่เป็นลิฟต์นี้มันจะ add เพิ่มไม่ได้ มันจะเปิดหน้าใหม่ทุกครั้งนะ อ้าวรีบปิดนะ กดปิดไปก่อนนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะว่าผม save ไว้ที่ไหนนะครับ อ๋อมัน save ไว้คนละที่นะครับ ปึ๊บ แต่มาแล้ว เดี๋ยวผม ถ้าเป็นอันเนี้ยเวลาเราเอางานเข้ามาใหม่มันจะต้องเปิด อันใหม่ขึ้นมาทุกครั้งนะครับเดี๋ยวผมลองลิฟต์11นะครับ ต้องเป็น11จะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับเวอร์ชันใหม่มันจะ add ได้นะครับเนี่ยว่าจะกด add image ตรงเนี้ยเอาเข้ามาได้เอารูปอื่นเข้ามาได้ เนี่ยครับก็จะมีเอาเข้ามาได้แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าบางอันยังไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวไปพิมพ์กับไอ้ UVDTF มันก็ต้องทำ spot ไปก่อน ก็เหมือนเดิมครับ คลิก กด control ค้างไว้แล้วกดทีหนึ่งเพื่อเรียก selection นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ channel ตั้งชื่อเป็น spot 1ไอ้ผิดครับ ตั้งชื่อเป็น W1 หรืออยู่ที่บอร์ดของลูกค้าด้วยนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่เนียนก็อาจจะตัดออกเหมือนเดิม ก็กดโอเคนะครับ กด save save as นะครับ แล้วก็กด ตั้งไปนะ12กดโอเค เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราไปทำใน Main Top นะครับ ก็ พวกสองหัวนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดูเลย ก็จะได้จบทุกเครื่องในนี้นะครับ อันนี้เป็นงานซับอะไรงานอะไรพวกนี้ก็ save ไปเป็นไฟล์ TIFF แล้วก็ได้เลยผมไม่ได้เสียบตัวปลดล็อก ก็กด new นะครับ แล้วก็ กดภาพเข้ามา ดาวน์โหลด จะประมาณนี้นะครับ กด Open กดจัดไฟล์ไม่ขนาดอัตโนมัตินะครับกดโอเค กด Print นะครับ ถ้าไม่ได้ตั้งความละเอียดอะไรก็ กด auto ตรงนี้ทีหนึ่งแล้วกดโอเค อันนี้รู้สึกว่าโปรไฟล์สีผมจะไม่ใช่เดี๋ยวผมติดตั้งโปรไฟล์สีก่อน พอดีวันนั้นทดลองจะเป็นตัวนี้ ปึ๊บกดโอเค โปรไฟล์สีตัวนี้ถูกแล้วนะครับไปตั้ง spot ขาว 80 กด auto ทีนึงนะครับเพื่อให้เขาปรับขนาดให้เรานะครับก็กด print to file ตรงนี้นะครับ save ไปก็พร้อมปริ้นแล้ว แต่ผมไม่ได้เสียบ USB key ก็เลย กดไม่ได้นะครับ ก็มาในคลิปนะครับเวิร์กช็อปนะครับนั่งทำงานด้วยกันนะครับ ก็คือการออกแบบง่ายๆนะครับตัดแปะ ถ้าเป็นการเขียนงาน artwork เลยหรือกราฟิกเลย ผมว่า มันจะต้องใช้ทักษะขั้นสูง ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเรานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันมีแบบมาแบบเนี้ย นะครับ เราก็สามารถแก้ได้นะครับ หรือเราชอบฟอนต์นะครับคำว่าสงกรานต์นะครับ เราก็จับแยกเขานะครับ เนี่ยจับแยก ออกมานะครับ ungroup ค่อยๆทำไปนะครับ ก็อย่า save ทับอันเดิมแค่นั้นเอง ไม่ได้ก็ตามเอามาใหม่เนี่ยอะไรเงี้ยอยากได้ฟอนต์แล้วก็ก๊อปไปแค่ฟอนต์อะไรประมาณนี้เอาไปตัดแปะในส่วนของเรานั่นเองนะครับหรือได้ตรงนี้ นะครับก็ได้เหมือนกันก็เขาจะมีบอกว่าเราสามารถทำอะไรได้นะครับ ในตัวส่วนของตัวลิขสิทธิ์หรือจะเอาตัวนี้ไปแปะก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ มาแนะนำนะครับ วิธีง่าย ๆ เลยนะครับ ถ้าเราต้องการแบบไม่ค่อยเป็นเนี่ยเท่าไหร่ก็มาลากตัดเอาที่นี่ก็ได้นะครับ เนี่ยพอตัดเสร็จก็โยกกดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้เพื่อจะยกไปอีกอันหนึ่งแค่นั้นเองครับ ไปกดที่ layer ใหม่นะครับ ก็ ติดขัดด้านใดนะครับ ก็สอบถามได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าเราก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่พอทำได้นะครับ ก็คลิปพบกันใหม่ใน Workshop EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ